สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ส่วนเขาเป็น หก เหรียญนะคะ ที่ขึ้นมาแบบกลับหัว ช่วงนี้อาจจะยังต้องอึดอัดนะ มีเรื่องที่ยังตึงเครียดหรือว่ารอคอยนะคะ ก็อย่างที่ดูกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับชาวกรกฎแล้วก็แฟนคุณเนี่ยจะมีข้อพิพาทที่ค่อนข้างเรื้อรังกันมา ยังแก้ไม่ได้กันสักทีหนึ่งอะนะคะ ก็จะลักษณะ สาม วันดี สี่ วันไข้อยู่แบบนี้นะคะ ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะอึดอัด อาจจะมีเรื่องถกเถียงเล็กๆน้อยๆ แฟนก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกว่ามันมีการให้และรับที่ไม่เท่ากันนะคะ ความรู้สึกไม่ตรงกันไม่ balance นะคะ อย่างไรก็ตาม มีพลังงานที่เป็นบวกเข้ามาก็คือ it is safe for you to love แล้วก็ within the next few weeks นะคะ ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าก็น่าจะภายในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ มันก็จะมีช่วงเวลาดีๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันยังปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะยังรักกันต่อไปนะ